พาพี่น้องมาบ้านเย็บผ้าเสร็จแล้วก็จะกลับแล้วเนาะแต่ว่า ก็จะเก็บคลิปข้างทางริมถนนอะไรแบบชีวิตผู้คนแล้วก็ สิ่งต่างๆรอบตัวไปฝากพี่น้องเนาะนะคะก็จะเป็น ร้านขายกาแฟ ก็สิไป ร้านขายกาแฟเนาะ อันกะเพราอู้กะเพราก็สิได้ไปปลูกกัน สิไป ร้านขายกาแฟ ไปร้านขายกาแฟจักบาทก่อนเพราะว่าสิเก็บคลิป ไปนำทางอันนี้วัดเด้อพี่น้องวัดบ้านดงประเสริฐของเฮาเนาะนะคะแม่หอมย้อนกลับมา แต่ก่อนเคยถ่ายคลิปตอนขี่รถผ่านมาทางนี้เนาะแต่ตอนนี้ก็คือสิไป ฝั่งของ กาแฟเนาะพี่น้องนะคะร้านกาแฟ คืออยากกินกาแฟเนาะแต่ว่าอ้อมบ้านนี้ มื้อนึงคืออยากกินลาบปลาตองเดี๋ยวอุ้ยนกนกนกเต็มเลยพี่น้องดูดูดู เต็มหน้าวัดเลยสวยงามมากเนาะอันนี้เขตวัดเนาะนะคะ ก็จะเป็นคลิป ลาบปลาตองนี่ก็สิเป็นยามมื้อแลงเนาะพี่น้องนี่เพิ่นขายเพิ่นเป็นแม่ค้าในหมู่บ้านนี่เพิ่นจะขายอยู่นี่เนาะนะคะ ตอนนี้แฟนเพิ่นไปเป็นขาจ้ำนะคะตะกี้เพิ่นเป็น ผู้ซอยนะคะเป็นผู้ซอยเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็น ผู้ซอยเป็นเมียผู้ซอยเดี๋ยวนี้เพิ่นเปลี่ยนแล้วเนาะเพิ่นเปลี่ยน เพิ่นหมดอายุความเพิ่นก็เอา ซึ่งหมดอายุความก็เอาผู้ใหม่เนาะเพิ่นก็เลยเปลี่ยนอาชีพมาเป็นขาจ้ำเนาะแฟนเพิ่นเนาะนะคะ ขาจ้ำก็คือคนเป็น ชาวบ้านเพิ่นจะ เว้าง่ายๆว่า เจ้าปู่นั่นล่ะนะคะแต่ว่าแม่หอมบ่ทันได้เอาอัน เดี๋ยวจะพาน้องข้าวหอมไปเอาอัน น้ำแดงไปอันฝากย่าเนาะย่าตะเคียน เอาน้ำแดงไปฝากย่าตะเคียนเนาะแต่ว่าคือตอนบ่ายก็จะออกมาอยู่แต่ว่า พาพี่น้องไป ร้านกาแฟก่อนจะไปกินกาแฟพี่น้องเนาะมื้อเช้านี้โอ้ยดอกไม้นี่สวยมากเลย จะถ่ายคลิปเมื่อคืนนี้มาสั่งเนื้อย่างร้านนี้แหละพี่น้อง500 บาท พอดีหมานแน่เนาะเพื่อนหมานนิดหน่อยหมานนิดหน่อยพอได้ปนได้สั่งเนื้อย่างเพิ่น500เมื่อคืนไปนั่งกินกับหมู่กับพวกเนาะ เป็นธรรมดาล่ะเวลาเฮาหมานเฮาก็เลี้ยงหมู่เนาะเวลาหมู่หมานหมู่ก็เลี้ยงจั่งซี้เนาะพี่น้องนะคะ ว่า เป็นการพบปะพูดคุยกันแล้วก็ลูกหลานก็คือ ได้พูดคุยกันเนาะในการ เอ๊ะจะมีคนขายไหมเนี่ยยายหน่อยขายหรือยังเอ้ามันบ่ได้ขายกาแฟบ่ ขายบ่ โอ้ถ้างั้น เดินทางไปไส ฮะ ไปวัด เออไปยังเกาะ
ไปปูศิลาไปวัดแล้ว
เออไปวัดภูศิลาเขาจะเอารถยังไปยาย
รถกับฉันห้าไป
โอ้มันสิได้เข้าไปฮอดเพิ่นบ่ล่ะ
บ่ใกล้ส่วนไปวันที่7เพิ่นเฮ็ดงานอยู่ค่ะก็ไปใกล้อยู่หั่นเราได้ใกล้ตัว
ที่ ดังคักแล้วว่าตีคนไปเรื่อยเนาะ เว้าก็ตู่ไปบ่เฮาจังมื้อว้ายมันสิได้เข้าใกล้เพิ่นบ่ล่ะว่าซั่น
บ่มีงานเข้าใกล้ได้
บ่
ไปมื้องาน
อืม คันบ่มีงานก็ไปใกล้ได้ติ เดี๋ยวไปดูมือถือวิดีโอเดี๋ยวนี้งั้นก็ไปดูร้านโรงสีหลังบ้านเนาะพี่น้องนะคะ ไปเลาะอ้อมบ้านไปลองคองคอง อันเพิ่นประชุมเพิ่นพักก็แล้วประชุมนี่เพิ่นใส่ชุดอสมสีเทาๆเต็มบ้านอยู่นี่ อ่ะเดี๋ยวไปทางขวาเนาะซอยข้างหน้านะคะเพื่อเพิ่นขายอยากกินกาแฟ <laughs> ยายเราสิเดินทางไปเที่ยวไปธุระของเราไป เลาะต่อละง่องละง่องไปเนาะนะคะ อ๋อ วันนี้มีข้าวกล่องด้วย เอาคือสวยแท้แม่อ้วนคือสวยแท้ อันกล้องนี่ยังก็ได้กันแต่แม่ แม่ ไปทำอะไรคะ ถ่ายวิดีโออยู่นะเนี่ย แม่เป็นอสมค่ะอสมรุ่นใหญ่รุ่นเดียวกันกับแม่ของยายข้าวหอมนี่แหละพี่น้องนี่รุ่นใหญ่สุดนะเนี่ย
หมดแค่นี้เลย
ไง
คนเดียวมี
รุ่นนี้รุ่นเด้อ
มีคนเดียว
เออรุ่นเดอะมีคนเดียวด้วยเนี่ยเพิ่นประชุมนะคะ แล้วก็สิเข้าบ้านแล้วไปเบิ่งกาแฟร้านพุ่นเนาะนะคะเลาะเบิ่งกาแฟไป ลองคล่องลองคล่องไปพี่น้องเลาะอ้อมบ้านไปหาเลาะกินเฮา หาเลาะกินเลาะเที่ยวนะคะ ไปไปตามกันไป อุ้ยอะไรอะทำไม รถลงสีคุณขี่รถมาเมื่อเช้านี่มาเอาเขาเละตุ่มเปะเลยแบบนี้ เละตุ่มเปะเลยขายบ่เนาะนั่งอันนี้นั่งหน่อยหรือว่าไปเก็บเห็ดเหรอเนาะ ไปเลาะไป เพื่อได้คลิปเก็บเห็ดเนาะ ไปเรื่อยๆเนาะที่ก็ไปเอาคลิปเก็บหาแล้ว ขี่ออกบ้านไป เอาฝนลงเม็ดนะพี่น้อง ฝนตกฝนตกฝนลงเม็ด ฝนลงเม็ดฝนตกฝนตก เราก็ทำงานในช่องยูทูบของเรานี่แหละนะคะ แต่เราก็ ถ้าวันไหนมีเวลาเราก็จะ เยี่ยมชมกันเนาะถ้า มีโอกาสได้ทำคลิปก็จะออกไปทำคลิปนะคะมีคลิปให้ดูเลาะไปเรื่อยๆตาม ความเพลิดเพลินของเราไปเนาะเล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 าะ ไปเรื่อยๆเนาะนะคะ ไปถามก่อนว่า เขาเจ้าขายไหมโรงสีนี้เขาเจ้าขายน้ำปั่นไหม เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าเพิ่นขายบ่ อันนี้เป็นเทศบาลเด้อนี่พี่น้อง มีน้ำปั่นไหม น้ำกาแฟ
ไม่ได้ขายค่ะ ยังไม่ได้ขาย จัดของยังไม่เสร็จเลย
อ๋อ ยังไม่ได้ขายค่ะพี่น้อง กลับอีกค่ะ สองร้านแล้วกลับไปเส้นกลาง ไปเลาะอย่างเดียวละ ถ่ายคลิปมื้อนี้ มาสองร้านแล้ว ไปร้านที่สาม ไปกลับคืนไปบ้านครูแอ๋วไหม <laughs> ไปเลาะลองคองลองคองไปหากินอย่างเดียวมื้อนี้ ไปกลับคืนค่ะ กลับคืนนะคะ นะคะ เขาเจ้ายังไม่พร้อมนะคะ เอาไปเลาะกลับไปอีก ร้านโน้นจะไปท่าศิลา วัดปู่ศิลา ร้านนี้ก็ยังไม่เสร็จ โอ้ยเนาะ หาเลาะกินไป ไปกินกาแฟ <laughs> มาจากภาคใต้เนาะ เพื่อนของเพื่อนของเพื่อนยายหอมนี่แหละ มันมาจากภาคใต้เนาะนะคะ เดี๋ยวเราจะเลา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 ะไป หาซื้อร้านตรงโน้นนะคะ จะขายประจำเนาะนะคะ ก็จะเป็นน้ำกาแฟเนาะ ไปเลาะ มันจะมีอยู่สามสี่ร้านอยู่เด้ เดี๋ยวไปดู อีกร้านหนึ่งก็จะขายโอเลี้ยง ขายโอเลี้ยง แต่ว่าจะอยู่อีกโซนหนึ่ง แต่ว่าไกล แต่ว่าจักเพิ่นจะอยู่หรือบ่อยู่เนาะ มันตกพร้อมแล้ว มื้อเช้าแม่ค้าเขาเจ้าไปขาย ฝนมันตก อันนี้ อุ้ย ทำไมสวยจังเลย ดอกไม้แก้วมังกรนะเนี่ย พี่น้องดู ดอกแก้วมังกร ไป เลาะตะล่อนตะล่อนไป งง งงมากเนาะพี่น้องนะคะ 11 โมงแต่ยังไม่พร้อมจะขาย ยังไม่ตั้งร้าน <laughs> จะขายตอนไหน ถามว่าจะขายตอนไหน ไม่ขายตอนจะเที่ยงเนี่ย เกือบจะเที่ยงแล้ว ยังไม่ขายน้ำเนาะ ลูกค้าก็ต้องเลาะหากินแหละทีนี้เนาะ ไปเลาะไปเรื่อยๆ ซื้อน้ำกาแฟหน่อยค่ะ หนึ่งแก้ว กาแฟ นี่อีกร้านหนึ่งขายน้ำกาแฟ ได้กี่นาทีแล้ว 9 นาทีแล้ว โอ้ เอา 10 นาทีเนาะ 9 นาทีแล้ว อ่ะ ลงแค่นี้ก็ได้ เอา นี่กำลังส่งกาแฟ ตอนนี้มาฮอดหน้าวัดแล้วเด้อพี่น้อง ตอนนี้จะส่งกาแฟแล้ว นี่ละบ้านของเฮานะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ฝากกดไลค์ Subscribe ให้ข้าวหอมนฤมล Channel หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ เลาะถ่ายคลิป <laughs> เอาทำไม ข่อยปิดละ